สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน nooknand ดอท คอม นะคะ จะมารีวิว Claire Beauté Miracle Clear Compact Face Powder ค่ะ มีด้วยกันถึง สอง รุ่นนะคะ ที่จะมารีวิวให้ดูค่ะ ตลับนะคะก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส คุณภาพดีค่ะ คล้ายๆคริสตัลเลยค่ะ ระยิบระยับมากๆเลยค่ะ เป็นงานลิขสิทธิ์แท้จากบันไดนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดตลับกันดูค่ะ ตลับนะคะก็จะมีกระจกนะคะ แล้วก็มีแป้งพับนะคะ ตัวเนื้อแป้งจะไม่ผสมรองพื้นนะคะ ตัวแป้งจะมีความบางเบานะคะ คล้ายๆแป้งโปร่งแสงเลยค่ะ แพ็กเกจน่ารักค่ะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ดูตลับชัดๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ มีความเล่นไฟด้วยนะคะ เปิดออกมานะคะ ตลับก็จะมีกระจกให้ด้วยค่ะ แล้วก็มีพับนะคะ พับจะนุ่มมากๆค่ะ เป็นแป้งอัดแข็งนะคะ ไม่ผสมรองพื้นนะคะ จะมีสองรุ่นให้สะสมเลยค่ะ สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ งานลิขสิทธิ์แท้จากบันไดค่ะ